พี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์คนหาผึ้งค่ะ ที่นกปีตำขึ้นไปหาผึ้ง แล้วก็ขุบพลัดนะคะนะ จากต้นไม้ลงกันมาค่ะ แล้วก็มีการขอความช่วยเหลือกันมาปลาหลาง ที่นี่นี่ค่ะ มันก็ต้องเดินขึ้นเขานี่กันไปนะคะนะ เป็น 10 กว่าโลค่ะ ท่านผู้ฟัง เดินเท้าอย่างเดียวค่ะ มันเป็นป่าหินสลับกับป่าทึบแล้วก็ทางลาดชันนะคะนะ ซึ่งกะทางผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ค่ะ นายสุพร ช่วยสร้าง หรือว่าผู้ใหญ่อาม แล้วก็ชาวบ้านกว่า 50 นายค่ะ แล้วก็อาสาสมัครของมูลนิธิประชารวมใจค่ะ เขาก็แบ่งเป็นจุดค้นหากันสองจุด แล้วก็เดินขึ้นกันไปตั้งแต่แรกว่าวันเย็น แรกคืนก็ดึกแล้วค่ะ ท่านผู้ฟัง ก็ไปพบคนเนี้ยค่ะ แกชื่อนายปรีชา มะยะเชี่ยวค่ะ 49 ปี ท่านผู้ฟังค่ะ คนหาผึ้งก็เรียกว่านอนบาดเจ็บอยู่ หายใจรวยริน เพราะว่าอ่อนเพลียนะคะนะ เขาก็ทำเป็นแคร่ไม้ไผ่อันค่ะ แล้วการออกกันจากจุดเกิดเหตุนี่ค่ะ ท่านผู้ฟังค่ะ จากบนเขาลงกันมาปลาหลางก็ด้วยความยากลำบากมากๆ ค่ะ แต่ว่าพลังของการร่วมมือร่วมใจเพื่อที่จะช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์นะคะนะ ก็ทำให้นายปรีชานี่ค่ะ ปลอดภัยค่ะ นี่ก็เอามาบอกเล่า 90 แล้วก็ 11 12 กัน เวลาพี่น้องออกไปหาของป่าอะไรพันนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวเองกันให้มากๆ นะคะนะ เราอาจจะไม่โชคดีเหมือนกับกรณีนี้ก็ได้พี่น้องค่ะ ด้วยความปรารถนาดีค่ะ จากร้านอาหาร